ห้าสิบห้าแล้วครับ
อ๋อห้าสิบห้าแล้วนะครับ
เราก็เสียณมากลับมาอยู่นี่ครับ ทำเกษตรพอเพียงตาม
ครับ
ในหลวงรเก้านะคิดว่าจะมีความสุข
ครับ ครับผมก็คือวางแผนไว้เกษียณ
เพราะว่า ใช่วางแผนไปแล้วว่าจะเอาต้นรักต้นแรกเลย
ต้นรัก
ต้นรักลงต้นแรกเลยที่นี่
นี่
รอน้ำกันรอน้ำกัน
<laughs> รอน้ำ
เพราะว่าเนี่ยที่ไหนมีรักที่นั่นคนมาหาแน่
<laughs> สุดยอดเลยครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ มารับชมงานขุดโคกหนองนาโมเดลพื้นที่สิบไร่นะครับ โคกหนองนาโมเดลตรงนี้นะครับ อยู่ที่ อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการขุดไปนานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมนะครับรายละเอียดของงานโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดประสงค์ตรงนี้นะครับ เป็นเช่นไรนะครับ เพื่อจะ เป็นแนวทางในการขุดออกแบบพื้นที่ของพี่ๆนะครับ กับแปลงสิบไร่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็รถขุดของเราเนี่ยนะครับ ได้ทำการขุดงานเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของคลองไส้ไก่ขนาดเล็กนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า เมตร ความลึก หนึ่ง เมตรนะครับ เพื่อจะ นำดินขึ้นมาเสริมระดับนะครับ ตรงนี้จะเป็นงานเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เราไม่ได้คิดตังอะไรมากมายนะครับ ขุดประมาณสักสองชั่วโมงก็เสร็จนะครับ ตรงนี้เราก็แถมให้ลูกค้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ พื้นที่ดินเดิมเนี่ยจะเป็นพื้นที่ปลูก อ้อยนะครับ เป็นพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ก็คือสภาพของพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่สูงอยู่แล้ว น้ำไม่เคยท่วมนะครับ เป็นพื้นที่ ทำเป็นไร่นะครับ ก็เลยไม่ได้ทำนาข้าวนะครับ เราเลยยกระดับในส่วนของคันล้อมที่โดยประมาณไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับ การที่เรายกระดับพื้นที่คลองไส้ไก่หรือคันล้อมที่เนี่ยนะครับ ไม่เกินหนึ่งเมตรนี้ข้อดีก็คือมันสามารถที่จะ ดูดความชื้นนะครับ ก็คือต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยสามารถที่จะดูดความชื้นใต้ดินของเราเนี่ยไปหล่อเลี้ยงตัวเองได้นะครับ โดยการไม่ต้องไปยกสูงเกินไปนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมอยู่แล้วนะครับ ในส่วนที่โคกนะครับ เราก็จะ ขุดดินจากบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำรูปทรง ฟรีฟอร์มนะครับ ขึ้นมาถมสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ พื้นที่โดยเฉลี่ยหนึ่งไร่นะครับ แล้วก็จะมีลานกิจกรรมข้างหน้าด้วยนะครับ ในส่วนของความยืดหยุ่นของงานตรงนี้นะครับ เราจะโฟกัสในเรื่องของการนำดินขึ้นมาถมนะครับ เช่น พื้นที่ตรงนี้นะครับ โฟกัสในในส่วนของความลึกประมาณ สี่ เมตรนะครับ แต่เจ้าของที่เนี่ยต้องการที่จะมีโคกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งไร่นะครับ ดินตรงนี้นะครับเราไม่ทราบเลยว่าจะขุดได้ประมาณ ห้าถึงหก เมตรไหมนะครับตอนนี้เราตี ถัวเฉลี่ยนะครับความลึกก็คืออยู่ที่สี่เมตรนะครับแต่เราขุดไปแล้วนะครับได้ความลึกอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะครับตัวนี้เราจะขุดให้ทันทีนะครับเพราะว่าในส่วนของชั้นล่างของดินเนี่ยนะครับมันจะเป็นมวลดินที่ไม่เยอะมากนะครับเราเลยจึงขุดแถมให้ไปเลยนะครับ ข้อดีของการขุดแถมตัวนี้คืออะไรเพราะว่ารถขุดของเรานะครับ รถขุดของเราเนี่ยนะครับเป็นรถขุดที่ขนาดใหญ่ แคท สามสองศูนย์นะครับในเรื่องของการขุดลำเลียงดินจากจุดหนึ่งสู่จุดหนึ่งในรัศมีประมาณไม่เกินสามสิบเมตรเนี่ย เราจะทำได้ดีตัวนี้เราสามารถที่จะ ยืดหยุ่นให้ลูกค้าได้นะครับเพื่อ ความลงตัวของงานนะครับเพราะว่า งานแต่ละงานที่ดินแต่ละที่นะครับจะมีความหนาแน่นที่แตกต่างกันออกไปนะครับเราเลยจึงยืดหยุ่นตัวนี้นะครับเพื่อให้งานเนี่ยลงตัวมากที่สุดนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีที่สุดตามสภาพพื้นที่และก็ชั้นดินนะครับ ในส่วนของแบบบ่อเนี่ยเราก็จะปรับเล็กน้อยนะครับเพื่อจะให้เข้ากับพื้นที่แล้วก็ความต้องการนะครับจุดประสงค์ของเจ้าของที่ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไงผมพาเดินชมรอบพื้นที่แล้วกันนะครับสำหรับแปลงตรงนี้นะครับผม ครับผมก็จะพามาชมนะครับรายละเอียดของงานขุดตรงนี้นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของพื้นที่ด้านหน้านะครับที่พี่ๆเห็นก็คือจะเป็นคลองไส้ไก่นะครับนี่นะครับคลองไส้ไก่นะครับมีความกว้างอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับความลึกอยู่ที่หนึ่งเมตร แปดสิบเซนติเมตรนะครับเราขุดดินขึ้นมาเสริมระดับเป็นถนนทางเข้านะครับ ถนนทางเข้าเนี่ยจะมีอยู่สองที่นะ นะครับตรงนี้หนึ่งที่แล้วก็ตรงนี้หนึ่งที่ก็คือหลักๆเราขับรถเข้ามาเนี่ยสามารถที่จะ เข้าตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เข้าทางนี้ได้นะครับเราทำคันล้อมเนี่ย ห้าเมตรนะครับรถสามารถที่จะวิ่งสัญจรได้สะดวกนะครับ นี่นะครับ เราขุดคลองนะครับขึ้นทำคันล้อมมีตะพักนะครับเราตัดเบิร์มหน่อยๆนะครับลอกดินนะครับเก็บงานเรียบร้อยนะครับตรงนี้ อ่ะมาดูในส่วนของ งานขุดบ่อของเราตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำโดยเฉลี่ยประมาณเกือบเกือบหนึ่งไร่นะครับความลึกอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะครับ บ่อตรงนี้นะครับดินนะครับดินชั้นดินข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ยประมาณสักหนึ่งเมตรห้าสิบถึงสองเมตรเนี่ยจะเป็น ดินสีดำๆนะครับดินดำดินที่ปลูกอ้อยนะครับดินตรงนี้จะพบอยู่โซน ลพบุรีบ่อยนะครับหรือว่าซะส่วนใหญ่เลยนะครับจะดินออกสีดำๆนะครับดินตรงนี้นะครับเราขุด ไปประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเนี่ยสุดตรงนี้จะออกเป็นดินเหนียวสีขาวนะครับดินเหนียวสีขาวนะครับตัวนี้จะไม่พังทลายง่ายแต่ข้อเสียก็คือมันจะไม่ค่อยอุ้มน้ำเท่าไหร่นะนะครับไม่ค่อยอุ้มน้ำในส่วนของ น้ำที่ฝนตกลงมาหรือเราเติมน้ำเนี่ยมันจะซึมไปเร็วนะครับนี่คือข้อเสียของดินตัวนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ขุดลงไปอีกนะครับก็จะเป็นในสไตล์ดิน อ่าหินสีขาวๆนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ชมนะครับ นี่นะครับ หินสีขาวๆนะครับดินตรงนี้นะครับจะเป็น ดินร่วนๆนะครับดินร่วนสีขาวๆแบบนี้เป็นเม็ดหินนะครับ นี่นะครับสภาพแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ขุดไปประมาณสัก หกเมตรนะครับตอนนี้ก็มีน้ำซึมหน่อยๆนะครับในส่วนของพื้นที่ตรงกลางตรงนั้นนะครับ พื้นที่นะครับมีหลายท่านนะครับที่ถามว่าขุดบ่อจะเจอน้ำไหมนะครับขุด บ่อลึกแค่ไหนถึงจะได้น้ำสีฟ้าๆนะครับทั้งนี้นะครับผมจะบอกเลยว่าแต่ละพื้นที่นะครับไม่เหมือนกันนะครับ บางพื้นที่นะครับอาจจะอยู่สูงบางพื้นที่อยู่ต่ำนะครับบางที่มี เครือข่ายน้ำเยอะนะครับบางที่ขุดไม่ลึกมากก็เจอน้ำนะครับตรงนี้ขุด หกเจ็ด เมตรก็ไม่เจอน้ำนะครับเพราะว่า เป็นพื้นที่สูงนะครับโซนนี้เขาจะทำ ไร่อ้อยนะครับหมดเลยหรือว่าปลูกมันสำปะหลังหมดเลยนะครับโซนนี้นะครับก็เลยขุดไปไม่เจอน้ำแต่ข้อดีของตรงนี้นะครับคือ เราเจาะบาดาลลงไปประมาณสัก สี่สิบ เมตรหรือ สามสิบ เมตรเนี่ยจะไปถึงตาน้ำหรือว่าเครือข่ายน้ำของเขื่อนป่าสักนะครับตรงนี้น้ำจะเยอะมากแล้วก็เป็นน้ำที่ จืดไม่เค็มไม่กร่อยนะครับคือสามารถที่จะใช้อาบใช้กินได้เลยนะครับก็คือจะเป็นน้ำที่ดีมากนะครับอันนี้คือ เป็นข้อดีของแปลงตรงนี้นะครับคือเราสามารถที่จะ เจาะบาดาลนำน้ำนำน้ำขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับโดยการใช้โซลาร์เซลล์หรือว่าปั๊มน้ำก็ได้ไฟฟ้าก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็อยากให้เก็บเป็นแนวทางนะครับว่าแต่ละที่นะครับแต่ละบ่อน้ำหรือว่าแต่ละพื้นที่นะครับขุดไปไม่ได้เจอน้ำทุกแปลงนะนะครับตรงนี้เราต้องดูจากสภาพพื้นที่นะครับไม่ใช่ว่ารถขุดผมขุดน้ำไม่ออกรถขุดคนอื่นจะขุดน้ำออกนะครับ อันนี้จะขึ้นอยู่กับพื้นที่เลยนะครับผมเก็บงานนะครับ slope อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศานะครับชั้นล่างดินเหนียวนะครับเราจะใช้ใบมีดตัดนะครับ ใบมีดก็คือจะเป็นใบคมๆนะครับตัวนี้จะขูดได้มวลดินเยอะนะครับนำดินขึ้นไปถมที่ทำโคกโซนนี้นะครับ เนี่ยนะครับก็คือมันจะมีข้อดีข้อเสียการขุดแยกชั้นดินก็เช่นกันนะครับจะช่วยในเรื่องของการลดการพังทลายและก็ยืดอายุของการใช้งานของบ่อน้ำของเราได้นะครับผม นี่นะครับ แบบของเราก็จะไม่ฟิกตายตัวนะเราจะยืดหยุ่นตามความเหมาะสมของชั้นดินแล้วก็สภาพพื้นที่นะครับ เพื่อจะให้งานตรงนี้สามารถที่จะใช้งานได้ดีที่สุดแล้วก็ได้ผลดีที่สุดในแปลงตรงนี้ชั้นดินตรงนี้นะครับเราจะไม่เป๊ะตายตัวนะครับตัวไหนเราแถมได้แถมยืดหยุ่นได้เรายืดหยุ่นนะครับ สุดท้ายก็คือให้เจ้าของที่ happy กับผลงานของเรานะครับตัวนี้ก็คือเป็นปัจจัยสำคัญของงานขุดของเราอยู่แล้วนะครับผม นี่นะครับเจ้าของที่ได้มาพอดีเลย นะครับ นี่นะครับ อากาศตอนนี้ก็เย็นสบายนะครับตอนกลางวันจะร้อนหน่อยเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่นะ นะครับ ในส่วนของพื้นที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็น คลองไส้ไก่นะครับนี่ คลองไส้ไก่รอบพื้นที่เลยนะครับ นี่นะครับคลองไส้ไก่นะครับมีความกว้าง สามจุดห้า เมตรนะครับความลึก หนึ่งจุดแปด เมตรโดยเฉลี่ยนะครับก็พับดินทำคันล้อมนะครับรอบพื้นที่ ก็จะมีหลุมขนมครกทุกหลุมนะ นะครับทุกมุมที่เราขุดก็จะมีในส่วนของหลุมขนมครกนะครับ นี่นะครับ ครับผมก็เดี๋ยวพามาชมนะครับ หรือว่ามารู้จักกับเจ้าของแปลงนะครับ กับพี่นะครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ผมอ่า พี่ฟู่ครับพี่ฟู่
พี่โฟครับ
มา มาจากระยองครับพอดี
ครับผม
ก็มีมีโครงการที่จะเนี่ยจะทำโคกหนองนาแหละก็เลยตัดใจทำเลยเพราะว่าปีนี้ก็ห้าสิบห้าแล้วครับ
ครับ อ๋อห้าสิบห้าแล้วนะครับ
เราก็เสียนมากลับมาอยู่ที่นี่ครับอ่าทำเกษตรพอเพียงตามอ่า
ครับ
ในหลวงรเก้านะคิดว่าอ่าจะมีความสุข
ครับ ครับผมก็คือวางแผนไว้เกษียณ
เพราะว่า ใช่วางแผนไปแล้วเพราะว่า
อืม
งานตัวนี้คืองานไม่เครียดมากอ่ะดูแล้วครับทำไปอยู่ไปไม่วิ่งหาตังค์แล้วตอนนี้
ใช่ไหมครับ <laughs> เหนื่อยแล้ว
วิ่งหาความสุขอย่างเดียวแล้ว
ครับผม ครับ
ตอนนี้งานก็เอ่อขุดมาสิบห้าวันนะ
สิบห้าวันครับ
โอ้รู้ล่วงเร็วมากทีมงานเอ่อ
<laughs> ครับผม
ทีมงานปีแล้วปีชา
ปรีชาเจริญทรัพย์ครับ
ปีชาเจริญทรัพย์สุดยอด
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ไม่ต้องมาดูเลยงานราบรื่นรวดเร็วทันใจ
<laughs> ครับผม
โอ้สวยกว่าแบบอีกโอ้โห
เราลงลงงาน เรามาเจอกันตอนแรกคือลงงาน แล้วก็ตอนส่งงานเลยใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
อ่า ก็เพิ่งมามาวันนี้นะครับผม
แค่สอบสอบถามเบื้องต้นก็โอเคงานจบได้ดี
<laughs> ครับ ครับผมครับ
ก็เดี๋ยวว่าจะนี่เราเดี๋ยวเอ่อพรุ่งนี้จะขุดในบาดาลแล้วครับเดี๋ยวลงโซลาร์เซลล์เลย
อ๋อเจาะบาดาล ครับ
ตอนนี้เอาไส้ไก่เรียบร้อยถนนส่วนถนนเข้าออก
อ๋อ ครับ
สวยงามพร้อมพร้อมสวนเอ่ออยากเชิญทุกคนมามาเยี่ยมชมได้นะ
ครับผม อ๋อครับ
ที่เอ่อ
บ้าน
หมู่บ้านทรัพย์เศรษฐี
ทรัพย์เศรษฐี
เอ่อตำบลท่าดินดำ
ท่าดินดำ
อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี
ชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ
ตอนนี้ผมทำสิบไร่นะสิบไร่ยังสิบไร่
พี่มีทั้งหมดกี่ไร่นะที่
ตอนนี้มีอยู่เอ่อสามสิบกว่าไร่
สามสิบกว่าไร่
สามสิบไร่พอลองลองทดลองก่อน
ทดลองสิบไร่ก่อน
ถ้าเกิดดีก็จะจัดสามสิบไร่เลยเหมือนกัน
<laughs> ค่อยๆทำดูทีละ step แล้วกันนะครับ
<laughs> เอาเทียเต็มเลย
<laughs> ค่อยๆทีละแปลง
<laughs> จัดหนักจัดเต็ม
<laughs> จะหนักจะเต็มนะครับผม อ่าก็ เป็นไงบ้างครับผลงานของเรานะครับ
โอ้ค่อนข้างจะลงตัวเลยไม่ต้องไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะ
ลงตัวเนาะ ใช่ไหมครับ
แค่ตะกิดแล้วก็อธิบายไปจากฉาก
<laughs>
เจ้าของขุดเออคนขุด
ครับ
ฝีมือดีอยู่คนขุดฝีมือดีอยู่
ครับ เป็นเป็นช่างคมเนาะ
ใช่ใช่เป็น
ช่างคม
เออเป็นแบบตัวอย่างได้เลยคนนี้ได้เลยเขารู้งานมาก
อืม ครับ ครับ นี่นะครับ ก็ผลงานของเราตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเหลือแค่เก็บงานถนน
เออ ใช่ใช่
นะครับเหลือแค่เก็บงานถนนข้างหน้าก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ
ถนนเดี๋ยวเอาแบบสวนหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมีคนมาเยี่ยมชมสายแรงงานว่าคนอยากมาชมกันเพียบเลยแหละ
อืม เรียกว่าต้องมีทีมงาน
เพราะที่นี่เขาบอกว่าเป็นจะเป็นโมเดลแรกๆที่ว่าที่ทำแบบชัดชัดเจน
ครับ ครับผมนี่นะครับ
โอเคนะคุ้มคุ้มคุ้มเกินคุ้ม
คุ้มเกินคุ้ม <laughs> ครับอ่าเห็นพี่ happy ผมก็ happy แล้วนะครับผมกับผลงานที่ที่เราได้ได้ขุดรังสรรค์ขึ้นมา
<laughs> พรุ่งนี้เสร็จแน่พรุ่งนี้เสร็จแน่ส่งงานแล้วพรุ่งนี้
ส่งงานครับพรุ่งนี้ต้องไปอ่าแปลงใหม่
โอเค ส่งงานเสร็จก็ต้องส่งตังค์ให้เรียบร้อยทุกอย่างลงตัวเป๊ะเวอร์
<laughs> ต้องมีทิปให้คนขับแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> ได้เนี่ยครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของแปลงนะครับพี่อ่า
พี่ฟู่ครับพี่ฟู่
พี่ฟู่นะครับที่ใช้บริการของเรานะครับงานขุดออกแบบโคกหนองนาแบบนี้จะเป็นพี่ออกแบบมาให้ผมเนาะ
ก็เบื้องต้นก็คือเราก็ประมาณนี้ก็เอกก็ช่วยทางทางปรีชาก็ช่วยช่วยแนะนำช่วยอะไรบางอย่างเราก็ไม่รู้หมดหรอกเราแค่ไปดู
ครับ อ่า ใช่ครับผมก็ช่วยออกแบบ ครับผม
YouTube เรียนรู้เอ่อนิดหน่อย
ครับ ครับผม
แต่ก็ช่วยปรึกษากันก็สำเร็จลุล่วง
ครับ โดยดี
เออต่อไปก็หาได้มาปลูกกันต้นแรก
ครับ <laughs>
ว่าจะเอาต้นรักต้นแรกเลย
ต้นรัก
ต้นรักลงต้นแรกเลยที่นี่รอน้ำกันรอน้ำกัน
นี่ <laughs> รอน้ำ
เพราะว่าเนี่ยที่ไหนมีรักที่นั่นคนมาหาแน่
<laughs> สุดยอดเลยครับพี่พวกนี้นี่ครับเป็นพี่ที่อารมณ์ดีมากเลยนะ <laughs> happy มากครับนี่ครับ
จัดไปสุดยอด
ครับผมครับ
เอาแล้วเงี้ยไอ้มุมนี้เลย
อันนี้คือ
พระอาทิตย์เลยแม่
พระอาทิตย์นะฮะ
พระอาทิตย์กำลังอัสดงฮะอัสดงฮะแม่
มุม มุมสวยๆนะครับ
เวลาเดียวกับเมื่อวานเมื่อวานก็มามามาวนดูอยู่มานั่งอยู่ในมืดแต่ว่า
ครับ อยู่จนค่ำหรือเปล่าครับ
ว่าจะกางเต็นท์เลยวันคืนแรกแต่ไปหาพวกไม่ได้เลยแม่เต็นท์พร้อม
<laughs> ครับเนี่ยตรงนี้ก็กางเต็นท์เหมาะเลยนะ
เออเหมาะเหมาะตรงนี้พร้อมไอ้คอบอนี่
พื้นที่ลานกิจกรรม ครับ
รับอ่ารับทีมงานได้เป็นร้อย
ใช่ไหมฮะกางเต็นท์รอบเลย
โอ้โหได้ร้อยร้อยคนสบาย
ครับผม
อ่าของดีเลย
นี่นะครับผม ก็น่าจะเจาะบาดาลพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือเปล่าครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็บอกพรุ่งนี้จะมาลงก็ประมาณสามวันนี่เจาะแบบว่าใช้เครื่องเทคโนโลยีเท่าไหร่ชาวบ้านเจาะ
อืม ชาวบ้านเจาะ
สองสองหมื่นห้า
อ๋อคือบาดาลสองหมื่นห้าพันบาท
แต่แต่ไอตัวเจาะไอไอตัวเครื่องใหญ่ๆนะบอกว่าสี่หมื่น เราไม่รีบเราไม่รีบ
อืม ครับผมว่าแถวนี้น้ำดีอยู่นะ
แต่ โอ้น้ำประมาณบอกไม่ถึงห้าสิบเมตรอะ
ห้าสิบเมตรเนาะเพราะว่ามันมีเครือข่ายน้ำเขื่อนป่าสักอยู่
ไม่ถึงอะ ใช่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 
น้ำมันซึมมาถึงนะ
เพราะแถวนี้ไออำเภอเนี้ยมันเป็นอำเภอที่น้ำผุดน้ำตกวังกะเหลืองเป็นน้ำผุดนะ
ครับ ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำมาจากภูเขานะผุดขึ้นมาจากใต้ดินเลย
อืม ครับครับ ก็ต้องดูนะว่าจะเติมน้ำสักกี่เดือนเต็มเนี่ยบ่อใหญ่ขนาดนี้เนี่ยครับ <laughs> เดือนหนึ่งนะครับ
เอาสักเดือนนะเดือนน่าจะเต็มอยู่ แต่เต็มเต็มที่ประมาณสองเดือนให้แบบ
ครับ
น้ำแล่นทั่วเลย
อืม ครับโอเค
ดูแล้วไปได้สวยอะเดี๋ยวส่งทีมงานมาเออ
<laughs> ครับผม
มาปลูกต้นไม้
ครับผมเมื่อกี้เราก็ได้ทำการสัมภาษณ์ของพี่ฟู่แล้วครับก็คือเจ้าของแปลงนะครับก็เรามาส่งมอบงานวันนี้นะครับก็ happy ลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็เหลือแค่เก็บงาน เล็กๆน้อยๆนะครับในส่วนของพื้นที่ทางเข้านะครับ อ่ะเดี๋ยวพามาชมรายละเอียดของแปลงตรงนี้กันต่อนะครับ อ่ะพื้นที่ข้างหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของถนนทางเข้านะครับสองถนนนะครับอ่าเราขุดคลองตรงนี้นะครับขึ้นมาเสริมนะครับการที่เราขุดคลองแบบนี้แล้วพับดินขึ้นมาทำถนนแบบนี้นะครับข้อดีหลักๆเลยก็คือเราจะได้คลองไส้ไก่ ได้ถนนทางเข้านะครับโดยการไม่ต้องไปทอยดินจากในส่วนของบ่อน้ำ มาถมตรงนี้นะครับตัวนี้จะ ช่วยในเรื่องของการ save ต้นทุนนะครับหรือว่าประหยัดงบในการขุดนะครับก็คือการออกแบบพื้นที่นะครับและเราก็ได้คลองไส้ไก่นะครับกระจายความชุ่มชื้นด้วยนะครับ นี่นะครับเราก็ทำคันเทนากั้นไว้อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงเกษตรนะจะไม่ได้ทำนาข้าวนะครับอาจจะเป็นปลูก ปอเทืองหรือผักผลไม้ต่างๆได้หมดเลยนะครับตรงนี้ประมาณสักสามไร่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมขนมครกนะครับ ของไส้ไก่รอบพื้นที่นะครับ นี่นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางโมเดลการออกแบบการขุดแปลงตรงนี้ได้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นคลองไส้ไก่รอบนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ มีคันล้อมรอบพื้นที่นะครับ รถสามารถที่จะ ขับสัญจรรอบพื้นที่ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่เหมือนเดิมนะครับ รอบพื้นที่ไปนะครับ แล้วก็จบด้วยหลุมขนมครกข้างหน้านะครับ เนี่ยนะครับเราขุด รีด slope ตกแต่งให้สวยงามนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแปลงโคกหนองนาโมเดลพื้นที่ สิบ ไร่นะครับ อยู่ที่ ตำบลท่าดินดำนะครับ จังหวัด ลพบุรีนะครับ อยู่ที่อำเภอชัยบาดาลนะครับ พื้นที่ สิบ ไร่ก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางนะครับ หรือว่าพี่ท่านไหนที่สนใจเข้ามาชมนะครับ ก็สามารถที่จะ เข้ามาชมได้นะครับ ผมกับแปลงตรงนี้นะครับ พื้นที่ สิบ ไร่นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจงานขุด งานออกแบบพื้นที่นะครับ งานขุดนะครับ หรือว่าสำรวจพื้นที่ก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถาม พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับผมได้นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เดี๋ยวผมจะมี คิว อาร์ Code ไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ สามารถที่จะ inbox มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับผมได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะ ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวแล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ